ตุนมากะพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากะพอยได้เลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม UgPhone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ MVP ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่1เท่าตัวเท่านั้นนะครับแต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่าเลยนะครับตัว MVP เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผม
คอนเทนต์ไล่ตบบอสทั้งกระดานต้องมาแล้วล่ะ ไม่มีใครว่าคุณเฮฮานะว่าโกหกนะผมแค่บอกว่าผมทำแบบที่คุณว่าแล้วมันทำไม่ได้แค่นั้นเอง ไม่มีใครว่าคุณเฮฮาว่าโกหกนะผมแค่แบบว่าแบบมันทำแล้วเนี่ยผมทำแบบคุณแล้วผมทำไม่ได้ แล้วโปรแกรมอะไรเล่นในคอมอ่ะเล่นใช้ LD Player ครับ ตายแล้วตายแล้วแม็กตายแล้ว จะมาไปฆ่ากบดิ
อยู่กบกันเนี่ยกูอยู่กบกันเนี่ยตายละ
โอ้โหมึงให้โอดินกู400
ประมาณ 40%
แม่งให้โอดินกู400
ให้โอดิน400อ๋อ
โอเคโอเค เล่นดีกว่าไอ้เหี้ย อีโกะกูสีดำ Kingdom Pass จักรยานวะ ถ้าเราข้ามหมดแล้วเดี๋ยวให้คนในกิวมาเข้าตี้ เข้าได้แล้วเหรอครับ หมุนกาชารวดเดียว10ชิ้นนับเป็นการหนุ่ม1ครั้งหรือ10ครั้ง10ครับ เปิดเลยเปิดเลย สัตว์เป็นศพไปละ อยากเข้าไปอยากเข้าไป โอ้ยคุณเนียลี่ก็อต เอาก็อยากจะได้ให้ของเยอะๆอ่ะ ก็เห็นมาถึงกล่องก็เปิดไปเลยแล้วก็เราใจดีไง
ไอ้เหี้ย
ทำไมกลับไปไหนละมัน
รับมองมั้งครับ
มองเลย
คาเคนเนี่ยเดินผ่านคาเคนเพื่อนกัน
เอาผิดเกมไอ้เหี้ย
ไม่เอาเฮ้ยมันปรับ skill อ่ะ
กิวอะไรเหรอ
ไอ้เหี้ย Lightning Bolt มี fix cast time 1วิ
เอาเหรอ
ซอยซาเคนที่ว่าผมซอยคาเคนจะออกไป
ปกติ Lightning Bolt กูจะ Lightning Bolt รัว
คาเคนที่อะไรแบงค์ไอ้สัตว์ผิด
เขาตีผิดตัวชิบหายแล้วเพื่อนกูลากมันแล้วเพื่อนเพื่อนแตกเพื่อนชุบกู
คนอื่นไม่ได้ของใช่ไหมครับเพราะไม่ถึง 1%
มันอยู่ใกล้ๆ
วันนี้ไม่เปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่เหรอ เห็นเปิดเซิร์ฟเวอร์เวียดนามนะครับเห็นมีเปิดเซิร์ฟเวอร์เวียดนามนะครับ
ลากคาเคนมาหาให้พลอย
เปิดผิดชีวิตเปลี่ยน
เดี๋ยวมันก็วิ่งเดี๋ยวมันก็วิ่ง
นั่นไงมึงมาทำคนอื่นลำบากลำบนตายเลยไอ้เหี้ยนั่น
ด้วยกันอยู่ข้างกัน
ไอ้เหี้ยแม่งใส่ฟิกให้กูเฉย
ที่มันเลเซอร์ใส่กู
เหี้ยอะไรวะเนี่ยเหี้ยแบงค์
ไอ้แบงค์การ์ดแมงวันครบยังมีคนขายแมงวันฮีนะ
ยังแต่เห็นอยู่เห็นบีสองไปซ้อนอยู่เดี๋ยวกูรอน่าจะมันไม่มีใครเอาของกันพี่ ขาดไปหนึ่ง
ดูดีไม่ดีได้คาเคนอีกตัวเอาเข้าไป
เออยังไงลากมาใกล้ๆกันแน่นี่เป็นโอโตเกตอ่ะรู้จักอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันปรับ skill ไม่บอกกู
พอทั้งคู่
ไม่ดีเลยเหรอ
เซ็ง คือ Lightning คือ skill โบคือโบอ่ะ
สุ่มของทองได้โล่
มันจะโบะรัวๆเคยเห็นกูใช้มันจะปุ๊บ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
อ่าเคย
ไอ้เหี้ย
มัน nerf อ่ะ
อันเนี้ยตั้งแต่เวลหนึ่งอ่ะมี1 วิตลอดเลยฟิกเลย
มัน nerf
ขึ้นมาอีกบรรทัด
มัน
เชี่ยแบงค์ทำให้มันตายยากขึ้นนะเนี่ยมึงรู้ปะ
หนึ่งเลย
ก็นี่ไง โอโตเกตไงโอโตเกต
ไอ้เหี้ยต้องไล่ไลนิ่งโบไอ้สัส
เฮียมันช็อกอยู่แป๊บนึง
อุ้ย
เฮียแบงค์ทำกูงงหมดแล้วเนี่ยกูโดนกัด
เป็นที่อะไรตาย ตายตรงไหนวะ
บอสมันเก่งขึ้นป่าวะ
โดนเหี้ยไปหมด
หวดกูทีเดียวล่วงไปเลย
ตัวอะไรอ่ะให้กูไปช่วยปะ
ออกฮีโร่
เวลมันขึ้นมา
จุบหน่อยพี่น้อง
เดี๋ยวกูไปช่วยมึงดีกว่า ปล่อยเฮียบอยอยู่
โอโตเกตไงเฮียบอยกับบอสอยู่กันทั้งคู่ไงดูโอไง
พี่บอยไม่ตี MVP ก่อนเหรอ
ใครก็ได้ชุบกูที
อะไรนะ
อ่ะเดี๋ยวกูไปชุบให้กู
ทำไมไม่ตี
ชุบกูหน่อย
MVP
มันพี่ไม่ได้ยิน
ฮัลโหล
แป๊บนึง
ทำไมไม่ตี MVP ก่อนพี่
ใครก็ได้ชุบกูท
อ๋อตอนแรกมาตีเด
ไม่
ี
วิลลิงไง
MVP มันไม่ได้เอาพี่บอยไม่เอาแต่เฮียแบงค์ตีมาแล้วก็ลากมา
ชุบกูทีไม่มีคนแทงบอส
ลากอยู่ด้วยกันนะ
ไม่หมายถึงไปพวก MVP อื่นๆเลยอ่ะ
ชุบที ชุบทีไม่มี
อ๋อไอ้บุ๊ก
เป็นทางผ่านไง
คนแทงบอสชุบหน่อย
บุ๊กมันตีไล่ตีอยู่
มันเกิดทั้งเซิร์ฟเลยนะ
เออ ก็ใช่ไง
อมรลาไหมอมรลา
ไอ้บุ๊กไป เลย ก็เลยมาล่ากบ
ชุบกูที
ล่าเดวิลลิงล่ากุ้งล่าที่มันนี่ก่อนแล้วก็
ฮัลโหล
คุณแตกว่ะ
เห็นบุ๊กก็เต็มรอบเดียวนั่นแหละก็เต็ม
thank you
อ๋อ
อมรลาไหมล่ะ
ลาแล้วเดี๋ยวไปนี่ไงไป
พี่เองน้อง ปล่อยให้พี่ฆ่ามันเอง
เพราะว่ายิ่งกุ้งนี่ ยิ่งตีนานเลย
ใช่กุ้งเสร็จแล้วเดี๋ยวไปฟาโรก็ได้
โอ้ยเอ้ยมาไม่ทัน
เป็นไงล่ะ
ไอ้บุ๊กได้ลองสเปียร์
เป็นไงล่ะหอกว่าเป็นไงล่ะ
ไป MVP
บุ๊กได้ลองส
ของจริง
แพงด้วย
เปียร์ทำไมไม่ไปด้วยกันวะกูถามจริง
ว่ะ
ไปเอาคนเดียวเด้
เออ
ไปแล้วไป
ก็กูบอกแล้วเดี๋ยวกูไปเอาหลอดแล้วฮีโร่
กูตามไปบุ๊กดีกว่า
เออ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
นี่บุ๊กไม่ได้ของนานแล้วไปเด้
มันเพิ่งได้
ไปไป
เนี่ยมึงเอาพีทในกิลมาตี้มามุกไอ้บุ๊กไอ้ฟา
แหวนไปไม่ใช่เหรอ มันเพิ่งได้
เอาแล้ว
บี้มา
แหวน
แม็กไม่วิ่งตามกูออกมาเมื่อกี้
ฟาโลได้ฟาโลฟาโล
เนี่ยมึงชวนไอ้ฟาบี้
ฟาโลฟาโลฟาโล
มา
ใส่แค่ทามให้สกิลโบไปด
เออโล มายาเนี่ย
ใส่ cast time คงที่ให้หนึ่ง
ิ
skill โบโอ้โหเฮีย nerf โคตรน่าเกลียดเลยอะ
ใช่ nerf ทำไมกูงง
nerf skill โบเฮียวิสา
มีอะไรให้ nerf
มึงไป nerf สไนนกนู่น
ปกติแม่งก็กระดุกกระดุยอยู่แล้ว
ไป nerf สไนนู่น
กระ เดย
ไอ้เหี้ยกูโบ๊ะรัวๆกูยัง
กูว่าทนายอะโกงกว่าวิสาดอีก
เปิดเลยเปิดเลยบีเปิดเลย
มึงไป nerf
กูโบ๊ะรัวๆกูยัง damage ขี้ประติ๋วไอ้สัตว์แม่งมาใส่ให้กูหนึ่งวิมาไล่
อีแป๊บเดียวกูครบสามแล้ว
เวอร์ไปเฮียบอย
ทีนี้ครบแล้วอ่ะ อีกสอง
โชคดีเฮบอย
พี่บอยได้หมดเลย
โชคดี เฮบอยได้อยู่คนเดียว
เออ งงมาก
เป็นผู้ติดตามครับ
ทำหอกต่อ
เด็กข้างไข่
เติบโตไปดิเติบโตไปดิ
พิโอนี่พิโอนี่ไป
เติบโตทุกคนพิมพ์ว่าเติบโต
ผมไปตีฟาโรห์อยู่ดีกว่า
ฟาโลเนี่ยฟาโลไงฟาโลฟาโลพิโอนี่
follow กูตบอยู่ 75%
มันจะ nerf ไลนิ่งมันจะ
หลังว่า
nerf โบทำไมวะปลาทูเหรอ
อย่าไปบัฟคีให้ไปบัฟคีให้
ปลาทูโบโหดไปเหรอ
เพราะปลาทูโบโหด
อาพูนโบโหดแคปไปไฟจีเอ็มก็เลยมันไส้ดิ
มันน่าจะโบเวล10นะนั้นน่ะ
ฟาโล ฟาโลมายา
ไหนไม่เจอมึงเลย
ฟาโลมายาฟาโลเพียวนี่แล้วต่อมายา
เชี่ย
แล้ว
เอง
ไปกระต่าย
แค่นี้กูก็ไม่อยากเล่นอยู่แล้วมึงจะมา nerf กูอีก
ขายดีพีทครับ มัน nerf ครับ
ดูไลนิ่งโมกูไล่ไอ้สัสมีไล่ ปื๊ด
มีไล่หรือหนึ่งนี้
ปื๊ดไอ้สัส
ปกติปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยใช่ไหม
บ้าบอคอแตก
เฮ้ยไต้หวันเขายังไม่ nerf ขนาดนี้เลยอะ
กูนึกว่าของกูหายหรืออะไรกูก็นั่งดูไอ้สัสสรุปกูแม่ง อยู่ในรายละเอียด skill เลยไอ้สัส เวลหนึ่งก็มี เวลหนึ่งมีเลยอ่ะปกติเวล5จะไม่มีเว้ยเวล6ขึ้นไปถึงจะมี
คือเขากลัวอะไรกู
เรียบร้อยจิ๊กซอว์ชิ้นแรก
พิโอนี่พิโอนี่
มายามายามายาพี่บอย
พิโอนี่ก่อนมันเป็นทางทาน
นี่
ทางผ่าน
ไม่ยุ่งอะไรกับวีซ่า
หรือเอามายาก่อนดีกว่า มายาเหมือนจะฆ่าง่ายกว่านะเอามายาก่อนดีกว่า
อยู่นี่เนี่ย
คนนี้มันตายยากไม่เป็นไร
มายา
ไม่มีใครเอาลงหรอก
ได้
เมื่อไหร่กูจะขับรถเนี่ย ในกูขอ
แซวที่ไหนนะผมขออนุญาตแล้ว
คิงรอบพาทางไป
ซิซ่าลัดอยู่
คำว่าเติบโตผมขออนุญาตเขาแล้วนะครับผมขออนุญาตเขาแล้วนะครับ
ดูดาว ขับเพี้ยอะไรอีกวะเนี่ยแล้วไม่บอกด้วย
นักเรียนญี่ปุ่นนะ
คำว่าเติบโตผมขออนุญาตเขาแล้วนะ
เปิดหมวกยังไง เปิดหมวกกันดีกว่าทุกคน หนึ่งสองสาม
เปิดที่ไหนอ่ะ
ได้ดอกกุหลาบไอ้สัส
เฮียคน nerf วิสานี่แม่ง
เปิด
เปิดหมวกที่ไหน
จิตใจแม่งทำด้วยอะไรวะ
ที่พักพาไง
เวล25นะ เพชรฟ้าไม่พอ
ไม่เลเวลหนึ่งเนี่ย เลเวลหนึ่งมันก็ได้แล้วแบงค์
ได้เหรอ
เออได้หมวกฟรีอ่ะ
เออ ลองกดกัน
เติบโตมาจากใครครับมาจากโจเน่ครับ
มายาไม่เจอ ตรงผมมายาตรงผม
กดรับทั้งหมดอย่างแจมจริงเหรอคิงดอมนะ
อันนี้ตายแล้วเหรอ
มีคนลากไปอยู่มายาวิ่งไปแล้วไอสัตว์ใครลากไปว่ามีมายาวิ่งไปแล้ว
ยังพีโอนี่ตายยากพีโอนี่เฮียบุ๊กโด นดูดก็ตายไปแล้ว
อยู่ตรงหน้าวาร์ปไม่รู้มันวิ่งไปกี่
กระต่ายตายแล้ว
เจอแล้ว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 
โอเคไม่รู้ใครลากลากแล้วมันวิ่งโอเค
ต้องกลัวเฮียบอยเขาวิ่งเทพ
วิสาโดน nerf ครับ
ดูบอลตีที่เราตีกัน damage มัน
อ่า
ล้นหมด โอ้โหยึดแม่ไม่เหี้ยเกรงใจคนอื่นเลยสัตว์ไม่ถึง1%ยี่เรา99เลยสัตว์
แบบผูกขาด ผูกขาด item
มันต้องไล่อะเด้
มันต้องมี
เชี่ยมันยังช็อกอยู่
มันบอกว่ามันเพิ่มมันเขาเพิ่ม cast time แต่ว่าเพิ่ม damage ให้ด้วยมัน
เอาเพิ่ม damage นะ
damage
ดูดิมันเพิ่มไหมเพิ่มจริงไหม
มึงก็บอกไปกูไม่อยากได้อยากได้เท่าเดิม
คือ meaning อ่ะ DPS เดี๋ยวต้องไปดู DPS เพราะว่ากลายเป็นว่าต้องอัพ
อิโกะย้อมสีดำ
skill เต็มแล้ว ตอนแรกใช้เวล 5 นี่มันจะ
ทำไม mana ถึงหมด
โดรัวๆเดี๋ยวต้องไป
กด berserk ครับ
test ดู ถ้าอย่างเงี้ยอัพ10อะจะแรงกว่าไหม แต่ความคล่องตัวหายไปแน่นอนมันต้องยืนไล่อะ
อุ้ย หลุดหน่อย
เรื่องความแรงเหรอเท่าที่กูจำได้ตัวเลขมันเท่าเดิม
ข้างไข่อันที่สองมาเลย
อะไรวะเนี่ย
คืออะไรกูอยากได้ซินซอคืออะไรจะหมดแล้วคืออะไร
เออ
MVP เหลือหนึ่งคืออะไร
เออวันนี้แล้วมันเขาเรียกว่าเปิดหัวพอแบบใครได้จิกใครได้แล้วมันจะเปิดหัว
ส่วนใหญ่ถ้าใครได้แล้วจะได้ยาวๆเลย
แล้วมันจะมา
โอ
ยาว้
เดี๋ยวต้องรอเดี๋ยว Wizard เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวต้องรอ
ไล่บอลอะไรครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
test แหละเดี๋ยวรอ Wizard รอ test ดู
ท้าผีดีกว่า
ว่ายังไง
ไปดีกว่า
เจอยังเจอยัง
เล่นแล้วไอ้สัตว์ต้องไล่
ไอ้เหี้ย งานมันงอนไอ้มันเล่นพีปะล่ะ
ฮันเตอร์ไฟตรงกูเอาฮันเตอร์ไฟหรือว่าไง
อยู่นี่อยู่นี่พี่อยู่นี่อยู่นี่
ฟิวนี่ก่อน
เอาฟิวนี่ก่อนฟิวนี่ก่อน
เอาฟิวนี่ก่อน
เดี๋ยวมึงก็ลากมาคู่กันดิไอ้สัส
แล้วก็มาเอา Hunter Fire ต่อ
มันเจอผ่านไงมันเจอไง
มึงควรจะบัฟนะพี่ศาสตร์อะไม่ใช่ไป nerf
นู่น
เดี๋ยวผมบัฟคีให้เฮียบอย
ไปเนิร์ฟไอ้นู่นไป
บัฟคีบัฟคี
ไอ้ฮันเตอร์อะ
nerf ไอ้นู่นไนคินู่น
เออไป nerf ให้หมดไอ้พวกนั้นอะแอดมึงบัฟไปหน่อย
มัน ตายแล้ว
ริมูลงริมูรู้อะไรกูไม่ดูแล้วเนี่ยกูไล่ตบบอสละ
แอดอะขอ skill หมู่แล้ว skill หน่อย
วิ skill แรงขึ้นเยอะ
ปั๊มปั๊ม
มีคนบอกว่าวิ skill แรงขึ้นเยอะครับจากยิงไข่ดาว2ทีตายตอนนี้1ทีตายแล้ว
ไปพวกตื่นเช้า
มึงต้องไล่ไงไอ้สัตว์
มึงต้องไล่ไงไอ้สัส
มึงสองทีแป๊บเดียวมันสองทีเลยนะมันปึบปึบ
อ๋อมันไม่ต้องไล่มันปึ๊บปึ๊บไปเลยสองทีแป๊บเดียว มันก็เสียเวลาเสียจังหวะ
เขาบอกว่าเขาแก้ตามไต้หวัน เขาไปใช้การลด cooldown กันเยอะ
ถามคุณปูดิ
การลดคูลดาวน์
อ๋อนี่คืออัพ patch ตามไต้หวันเฉยๆโอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ แบ่งปันข้อมูลครับ
ไปแมงวันอยู่ขวามือแมงวันอยู่ขวา
แต่ก้อนไฟอยู่ขวาล่างใช่ปะ
การ์ดไอ้ก๊อฟลดคูลดาวน์ 0.25 เองนะ
ไปควายอยู่ขวาไปมันอยู่ขวาไปมันอยู่ขวา ไปมันอยู่ขวา
เออ
บอยนะจ้าเลอร์ได้แล้วหนึ่งชิ้น
เออ
เจอแล้วตรงกู
ตรงนั้นแหละ
กูอีกแล้วกูผู้ปลดจิ๊กซอว์ แป๊บเดียวครบ สิบแม่ไป
อะไร ไปปะเนี่ยพี่บอยเอเชียที
เลิก
ไม่กูตบเบาจังวะ
เอเชียทีกว่าไหน
แล้วพูดผิดว่ะ
ไม่เอาอะไรสิงงเลย
มันถึกหรือมันอะไรวะกูตีมัน
มันมีท่าเกาะมีท่าเกาะมีท่า
หลักแสนเองอะ
มันถึกสกิลมัน
เกาะมันมีท่าเกาะ ถ้าเดี๋ยวเกาะมันก็แตกเกาะแตกแล้วก็มันก็ตีแรง
เดี๋ยวก่อมันแตกก็อะไรวะบุ๊กป่านนี้แล้ว
กูคิดทีละหมื่นเนี่ยไอ้สัส
เนี่ยก่อ
เนี่ย
งงเลย
แตกแล้ว
หายแล้วเกาะหายแตกละ
ตีหลักแสนเอาสิ 10 ล้านละ
เกาะหายแตก
มันมีก่ออยู่
กูบัฟคีให้
เหมือนเป็นบัฟเหมือน Energy Code อยู่อะไรอย่างเงี้ย